ฮัลโหลสวัสดีครับผมพี่น้องท่องเบตถนนครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 วันศุกร์ที่12 มกราคมครับผมพี่น้องตอนนี้ท่องเบตกำลังสิเดินทาง ไป เขาบ่ได้ไปเกี่ยวเขาได้พี่น้องมื้อนี้ก็สิเดินทางไป เล่นหมอลำซิ่ง อยู่ อำเภอโนนสังนะครับผมจังหวัด หนองบัวลำพูครับผมแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาดู ตอนนี้ท่องเบกกับนุ่นน้อยนะครับผมกำลังจะทำสวนที่บ้านนะครับผม แทนครับผมโอ้โหตอนนี้ทองเบียดก็กำลัง เท อย่างก็เทหินคุกหินดำนะครับผม นี่คือ ท่องเบียดเทศกับ พี่เรวัตนะครับผมรับจัดสวนบ้าน ปัญญวนอุบลเท่านี่แหละครับผม ตอนนี้ ป้าหยามาหอดแล้ว เมื่อป้าหยาไม่ อันนี้ กกไม้นะครับผมโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ป้าเขาท่า ผมเมืองเลยพี่น้อง กกไม้อ้อมหัวบ้าน ป้าโถ แบบเลิศ โอ้โหตอนนี้แดดมาก เดี๋ยวท่านเป็นสิภาพไปยางไปบนข้างหน้าครับ ไปสอบเพิ่นเบิ่งก่อน อันนี้เพิ่นเขามาตั้งแต่หมู่บ้านนะครับผมแต่ว่าทองเบียดสิบ่อยู่บ้านมีแต่ พ่อกับเมียนะครับอยู่กับน้องเพ่งพินอยู่บ้าน ตอนนี้เพิ่นกำลัง ปรับที่ดินอยู่ครับผมทุกคนเราจะพาไปฟังน้ำพุ่น มาฟังน้ำผีก่อนนะครับผม โอ้โห กำลังงามครับกำลังงาม แต่แท้ๆทั้งปี โอ้งามงามงามแห้งครับพี่น้อง พี่น้องว่าเบื้องหน้าป้าย หน้าบ้านเพลงพิสตูดิโอ339หมู่8บ้านนุ่นเบสนะครับทุกคน เนียนพี่อันเจ้าของเพจเพื่อนตอนนี้ต้องเบียดอันเดี๋ยวสิพามายังมาเบิ่ง ตรงกลางกันครับผมพี่น้อง ตอนนี้น้องไม่เป็นกำลังนอนอยู่ ก็เลยพามาเบิ่งข้างนอกก่อนโอ้โหบรรยากาศ โอ้งาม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 เฮียง เขาท่า โอ้สวย บ่รู้ว่าสิเข้าคำใดดีเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนเดี๋ยววันท่องเบียดจะสิพายางข้ามไป ตอนนี้ท่องเบียดจัดสวนเบิดบ้านนะครับผมก็จะมีต้นสนฉัตรด้วย จะมีต้นสนสัตว์โอ้สนสัตว์ว่าซั่นต้นสนฉัตรแล้วก็มีอันช้อนเงินช้อนทองทั้งข้างด้วย นะครับตอนนี้ทีมงานเขากำลังหาแข่งขัน โอ้ หมดเมืองนะครับเพิ่นกำลังเอา อันนี้ลงกำลังเอาต้นไม้ลง สวย แล้วต้องไปสิพาไปข้างหลังอันคืออันปัญหาตอนนี้อันยายสวยอยากได้อัน ก็บอกม่วงนำก็เลยเอาก็บอกม่วงมาปลูกเห็นบ่ พี่เรวัดไปเอามาให้จากกันเขมราฐพุ่นเด้ดิ <coughs> ต้นก็บอกม่วงก็บ่แพงครับพี่น้องต้นละ160 บาท ถูกๆเพิ่นปลูกให้พร้อม สิพาไปเบิ่งข้างหลังครับป่านนี้ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงล็อกลงรอยกันปานใดดอก เพราะว่า กำลังเพิ่งขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับผมก็เลยบ่ทันได้ เตรียมสถานที่ปานใดนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับผมต้องเบียดเฮ็ด เป็น หม่องนั่งกินเหล้า บ่ หม่องนั่งดิ่งครับพี่น้องหม่องนั่งดิ่งข้างหลังนี่เพิ่นกำลังสิปูพื้น คอนกรีตแต่ว่าท้องเบียดบ่ได้อยู่แต่ว่าสิเบิ่งผ่านกล้องเอาดอกนี่กลับมาวันที่16นี่ ปูงามเลยสวน กลับมาปั๊บซื้อเบียร์เข้ามาเปกเลย <laughs> เพิ่นกำลังเฮ็ดครับพี่น้องอัน ก็จะมีแต่พ่อกับแม่กับน้องเพลงพิณอยู่บ้านนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังขน กกไม้ลงกกอิหยังก็อ้าย ต้นไทรเกาหลีครับพี่น้องโอ้ยวาสนา วาสนาคือมีต้นไทรเกาหลีอยู่บ้านเนาะ คุณเมืองเนี่ย อันนี้เป็นอันโตมาหินอ่อนจากเออนุชานะครับผมขอบคุณพี่เออนุชามากๆนะครับผม เพิ่นผูกเขียนอัน นุ่นธิดาพรวันเกิดแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ ให้นุ่นกับเบียดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้าน น้องปิงปิงทำอะไรโอ้ยายสวยกำลังซ้อมดูต้นไม้อยู่ ต้นไทรเกาหลี กำลังเบิ่ง ตอนนี้ยายสวยกำลังซ้อมอยู่เอามันเป็นยัง เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องพิงพินกันครับทุกคนตอนนี้น้องพิงพินกำลังนอนหลับ ตอนนี้กำลังนอนหลับครับ ตาเอ๊ะ ตอนนี้กำลังกินนมอยู่นะครับผมทุกคน กำลังกินนมกำลังกินนม กะหอมมาท่านได้กินข้าวครับพี่น้อง แนวกินแม่นนเฮ็ดไว้มาท่านได้กิน แล้วก็เบิ่ง ร้านกาแฟ พี่น้อง ข้างหลังเขาก็ แรงงานแข็งขันปุ่นยิ้มเปื่อยๆเด้ขนาดเอ้ยที่ไม่รุ่นน้ำกระท่อมฮะ <laughs> ไม่รุ่นน้ำท่อม ทั้งหมดก็กำลังลงต้นไทรเกาหลีอยู่พี่น้อง นี่แหละเฮ็ดกันสองคนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมื้ออื่นแล้วว่าซั่น มื้อนี้บ่แล้วเพราะว่าเมาน้ำกระท่อมอยู่ <laughs> ตอนนี้ทองเบสก็กำลังเตรียมของขึ้นรถครับผมพี่น้อง เตรียมที่จะ on tour ไปงานครับ ไปงานนั้นประมาณ จักมื้อก่อน 4 วันครับพี่น้อง โอ้โห ลุยครับ สู้ๆทุกคน น้องเพลงกำลังจะกินข้าวครับทุกคน ให้พี่ที่เขาบอ ใส่บักแตงไปแล้วครับพี่น้อง ใส่บักแตงกึดหนึ่ง ต้องยำเด้อ ตอนนี้ต้นไม้ก็กำลังทยอยกระจายกระจายกันออกแล้วนะครับทุกคน บอกมาเนี่ยบ้าแบบเท่พี่น้องแบบเท่ มือเนี่ยยำจับจับ มือเนี่ยพี่กินข้าวครับพี่น้อง ขนของเตรียมจะขึ้นไปโหลด ได้เอ๊ะ น้องพี่กินข้าวได้แล้วให้อยู่ในคอกครับพี่น้องช่องเบียด กำลังเก็บของอยู่ ไปเก็บของกันอยู่จ้าครับทุกคน ลุยไปส่งน้องเพลงพินไว้กับย่าเสร็จแล้วครับทุกคน น้องเพลงพินปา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  ไปกันเลยค่ะครับทุกคน สวยเท่พูดบนเนี่ย
อุ้ย
เห็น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 โอ้ นี่ลุยเลย นี่เจอเจอเจอ
จุ๊บแม่จุ๊บ
บ๊ายบายนะเพลงพินนะ ไปทำงานแล้วนะคะ
บายบาย บายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนค่ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บบ๊ายบาย
บายบาย
เฮ็ดตาบบู
เดี๋ยวไปเรียกอะ
แยกเสร็จแล้วกำลังนั่งรถเฟอร์รารี่แล้ว รถเฟอร์รารี่ รถจันอีแดงเก่า บายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย บายค่ะบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายก่อนบายบาย บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ใช่ตบมือแล้วบ๊ายบายนะ
บายบาย บายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่พิน
มามามาไปกับย่าไหม
ไปก็อยู่กับย่าเราไป ไปอยู่กับย่าแล้ว
เออ
อยู่กับย่าแล้ว
บายบาย
บ๊ายบายนะพ่อกับแม่ไปทำงานแล้วบ๊ายบายครับ
เออ
จุ๊บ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  แกสิไปได้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย ใช่สิบ๊ายบายกันได้ เดินทางวันนี้4 วันนะครับผมที่เราจะไปงาน ฝากพ่อกับแม่เบิ่งบ้านให้ครับทั้งเทิงก็ได้ <laughs> บ๊ายบายลูกซีโมซีตายแล้วยังนอนเลยลูกครับ